สวัสดีครับมื้อนี้ไทอีสานสร้างศิลป์สิพามาเบิ่งต้น ซำสา หรือต้นก้ามปูหรือต้นจามจุรีใหญ่ครับผม ต้นนี้อายุ อาจสิหลาย เป็นร้อยปีพู้นล่ะครับนี่ห้าหกคนโอบครับ ใหญ่แรงต้น กิ่งก้านสาขา อย่างใหญ่ ประมาณห้าหกคนโอบได้ครับต้นนี้ใหญ่แรง หน้านี่กว้าง ประมาณสองเมตรได้ครับ ใหญ่แรงแผ่นแผ่นไม้นี่ใหญ่คักใหญ่แน่ มือไปเทียบบ่ได้พอครึ่งเลยแขนหนึ่งนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ต้นนี้ครับพี่น้อง ถ่ายเก็บต้นไม้ใหญ่ให้มึง เอาไว้ถ้ามึงให้ลูกให้หลานมึงครับต่อไปในอนาคต ต้นไม้ใหญ่แบบนี้อาจสิหามึงยากแล้วครับผม เป็นร้อยปีครับอายุแตกกิ่งก้านสาขา หนึ่งสองสามสามงาใหญ่ๆสี่งาใหญ่ๆนี่ งาหนึ่งนี่หน้ากว้างเป็นเมตรพุ่นเด้ครับนี่ นี่ สามกิ่งนี่ วงรอบนี่ประมาณข้างบนนี่ประมาณสองคนโอบได้ครับ ใหญ่แรง แต่เป้าหมายมื้อนี้สิพามาเบิ่งต้น อ่ามะฮอกกานีครับผมแต่ว่ามาเห็นต้นสำสาใหญ่ห้าหกคนโอบพู้นล่ะครับ เบิ่งไม้มะฮอกกานีว่ามันยืนต้นได้ขนาดใดครับ มะฮอกกานี เป็นต้นไม้สูงใหญ่ครับมะฮอกกานีนี่ สูงใหญ่ เนื้อไม้งามสีแดง โคนต้นใหญ่ ต้นไม้สูง ใบก็บ่ค่อยร่วงครับมึงกับพื้นนี่ หญ้าก็เขียวเต็มเลย ประมาณ ระยะห่างประมาณ หนึ่ง สองประมาณสามเมตรครับ ปลูกระยะห่างสามเมตร ได้ต้นใหญ่สูง อันนี้ก็สิโอบพอดีครับ อืมหนึ่งคนโอบพอดีครับผม ต้นมะฮอกกานีใหญ่ๆ สำหรับคนมักป่าไม้ มักปลูกต้นไม้ผมกำลังเริ่มปลูก สิเพิ่มมะฮอกกานีครับเป็นเปลือก เปลือกหยาบๆแน่ ใบ เขียวดีบ่ค่อยร่วงครับ ข้างล่างก็มีต้นไม้น้อยต้นหญ้าได้เกิดขึ้นได้สบายครับ มะฮอกกานีใหญ่ๆตัวนี้ยืนต้นตายต้นหนึ่ง ตัวนี้สองต้นนี้อยู่ใกล้กัน ก็ยังใหญ่ครับ เลื่อยเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เลื่อยเฮ็ด อ่าเครื่องดนตรีมะฮอกกานีนี่ ไม้ต่างประเทศครับสูงใหญ่ ผู้ใดส่วนมากสิไปเห็นแต่เบี้ยมัน เอา เอ่อไม้มะฮอกกานีร้านค้าสิมักแนะนำร้านค้าต้นไม้นี่แนะนำให้ไปปลูกมันใหญ่เร็วเพิ่นว่า ยืนต้นซื้อยางนาเพิ่นว่า นี่ครับเบิ่งต้นจริงมัน ต้นนี้ตรงงามดี ใหญ่ เป็นแถวหมดเลยครับนี่ ปลูกเป็นแนวกำแพงได้เลยนี่ ยาวไปเลย สิพาเบิ่งเฉพาะ ต้น ใหญ่ๆห้าหกต้น สำหรับคนที่ยังบ่ทันได้เคยเห็นไม้มะฮอกกานีครับผม ที่กำลังปลูกป่าว่ามันใหญ่ได้ส่ำใด นี่แหละครับปลูกระยะสามเมตรสี่เมตรสลับกันไปครับ สูงใหญ่ร่มเงาดีใบเขียว ดี บ่ค่อยร่วง แต่ถ้าไปปลูก ปลูก ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเราทั้งหลังเราก็สามารถสิปลูก อ่าพวกมันพวกหวานได้ครับ ผมก็กำลังลองอยากลองกับต้นกระเจียวกำลังสั่งต้นกระเจียว ไปหาต้นกระเจียวพันธุ์งามๆมาปลูกว่าดอกมันงามดีไปถ้าลวกกินกับป่นนำ คันได้คือจั่งต้นนี้หมดนี่ อายุสามสิบสี่สิบปีนี่เลื่อยนี่ปลูกไว้จักร้อยต้นนี่โอ้พี่น้อง บ้านหลังใหญ่เท่าใดก็ได้ปลูกไม้สักไว้ ยี่สิบสามสิบต้นไว้เฮ็ดเสา ไม้มะฮอกกานีต้นไม้ใหญ่ ร่มเงาดี ใบบ่ค่อยร่วงครับน่าปลูกครับ น่าปลูกโตเร็ว บ่ได้ดูแลหยังยาก นี่ก็แตกกิ่งขึ้น สูงพู้นน่ะ ต้นหนึ่งใช้ประโยชน์ได้หลายครับคันเลื่อย ตัดลงมาเลื่อยนี่ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับมื้อนี้เนาะ สำหรับคนที่ยังบ่ทันเคยเห็นมะฮอกกานี อ่าให้มึงนี่แหละครับ ไม้สวยงามต้นใหญ่ร่มเงาดี โตเร็ว น่าปลูกครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ